Ajakoy kids.
เอาตะวันมาดูนี่ลูก อันนี้คือ อันนี้คือท้องพระโรงที่ของจริงที่เขาแสดงจริงๆเป็นอย่างนี้ มีทศกัณฐ์มีบรรดายักษ์มีพิเภกมีอะไรเงี้ย อ่าเนี่ยคือของจริงฉากของจริง
ว้ายอยากดู
ครบแน่นอนเวลาอยู่ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้นะถ่ายรูปไปมาถ่ายรูปกับไปแล้ว ถ่ายรูปหน่อย แม่มาถ่ายรูปกับตะวันระวังนะจ๊ะ โอ้โหมาอยู่ในกรุงลงกาเลยเนี่ย โอ้สุดยอด
มีสิงห์เลยป้าถ่ายรูปสิงห์
อ่า
สวยมาก อันนั้นอะไรอะ
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
เป็นงวงช้าง
กิเลนเหรอ
ไม่ใช่กิเลนเป็นงวงช้าง
อ่า
อันนั้นน่ะ
โรงพิธีรับของพวกกษัตริย์ริมริมฝั่งแม่น้ำอ๋อ มีน้ำไหลมานี่หอพวกกษัตริย์ครับ โอ้โห ไอ้ยา หอพวกกษัตริย์ เหมือนตอนนี้เราอยู่บนเวทีแสดงโขนน่ะเพราะเรา ใช่ไหม
สวยมากเลย
เพราะว่าเขาต้องใกล้ขนาดนี้ก็คือนักแสดงอ่ะเราเราไม่ใช่นักแสดงเราเป็นผู้ชม
อืม
อันนี้เป็นป่า นี่เป็นป่า โอ้โห แม่หนุมานยักษ์
มันขยับได้ไม่ใช่เหรอ
ปกติขยับได้ค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ขยับเพราะว่าเราใช้คนขยับค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งทำงานฉากของปีปีนี้
อ๋อ
อ๋อปีนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ ใช่ค่ะ
เรามาดูจริงๆก่อน ที่การแสดงจริงๆที่ที่คนเข้าไปดู ในโรงหนังนะครับโรงหนัง เนี่ยมีการแสดงจริงๆ ที่ของจริงและ นะ อ๋อหนุมาน นี่ของจริงเลยโอ้โหอาปากผายมือได้ด้วย ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้ที่ฉากจริงเลยเนี่ย อืม หนุมานอมพลับพลา ไม่ใช่หนุมานไม่ใช่หนุมานเนาะนอมพลับพลานะหนุมานอมพลับพลา เออ
อ๋อ
หนุมานอมพลับพลา เขาก็จะทำแบบจำลองขึ้นมาก่อน
เออ
ประมาณนี้ประมาณนี้ทำจำลองขึ้นมา อ่า
เดี๋ยวแม่พาไปดูของจริง
ใช้จากเปลือกใช่ไหมครับ
แล้วก็ใช่ลอกเปลือกออกแล้วก็จะใช้เปลือกจันทร์สอนะครับ
อ่า
อ๋อทำกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ฉีดเป็นเส้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำภูเขาสามสิบวานะครับ
แช่น้ำสามสิบวันเลย
สาสาสามวันสี่วันนะครับ
อ๋อสามสิบสี่วันครับ
ใช่เสร็จแล้วก็เอาไปต้มอีกสามวัน
อ๋อ
แล้วต้มให้มันเปื่อยใช่เสร็จแล้วต้มเปื่อยเสร็จแล้วก็มาทุบ
ทุบ
ให้มันละเอียดแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ไปใส่กระทะนะครับ
อ๋อมาใส่ในนี้
ครับผม
ทุบละเอียดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
นำมาปั่นให้ละลายในน้ำให้
อ๋อ
ละเอียด
แล้วก็เท เอามาดูนี่ดูนี่เทปุ๊บ อันนี้มากน้อยนี่คือความชำนาญใช่ไหมกะเอา
ครับเอา
ใช่ครับกะเอา
อ๋อ ก็ดูให้เต็มแผ่นให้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 ไม่ทะลุอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ อ่าพี่มีความชำนาญ ถ้าเป็นเราเทคงจะมีรู อ่า นี่เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเท่าๆกัน ปั๊บได้ละยกขึ้นมาปึ๊บ
อ่ะดูลูก นี่วิธีทำกระดาษสมัยโบราณ
นี่คือทำกระดาษสมัยก่อนนะ ได้ครับ อ่า ได้ปุ๊บ
แล้วเราเป็นรีดน้ำออกอีกที
อ๋อจะรีดน้ำออกอีกทีนึง
ให้มันเรียบขึ้น
อ๋อทั้งทั้งรีดทั้งเรียบทั้งได้ทั้งคู่
ใช่
อ๋อต้องเบาๆ พอรีดน้ำเสร็จปุ๊บ
แล้วก็พับ
เอาไปตาก
ใช่ให้ก็จะได้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ตากนี่คือต้องตากทั้งทั้งทั้ง
ใช่ครับ
ทั้งกี่นี่เลยใช่ไหมอ๋อพอแห้งปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้ที่จับได้ไหมได้นะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่ แห้งปุ๊บเป็นแบบนี้ มันก็จะมันก็จะติดกันเป็นเยื่ออ่า นี่ก็ก็มาเป็นแบบนี้สมุดข่อยนี่นะครับ ก็มาเป็นสมุดข่อยเขาก็จะเขียนพวกความรู้
สมัยก่อนเราไม่มีสมุดลูกสมุดที่เราใช้แบบนี้ไม่มีเราจะใช้แบบนี้กัน
อ่า ขอบคุณนะครับผม
พี่สาธิตให้ดู
ก็จะใช้สมุดแบบนี้เขียนแล้วก็
เนี่ยทำเสร็จก็มาทำอย่างเงี้ย
ก็มาพับไว้นะรักษาไว้
แม่อ่านหนังสือให้ฟัง
อันนี้อันนี้ภาษาไทยโบราณ หรือไม่ก็มาวาดรูปมีวาดรูปเป็นในหลวงโอ้สวยสวย วาดรูปในหลวงสวยไหมสวย